เมนูเห็ดปวกนะคะ พี่นางลำกำลังเหลาขาเห็ดเด้อค่ะ เอาขี้ดินออกจากขาเห็ดเนาะค่ะ แล้วก็สิเอาไปล้างนะคะ แล้วก็จะแจ่วกันนะคะ โอ้ พี่นางลาวสิแจ่วแม่นบ่ ก็จะแจ่วนะคะ ตอนล้างได้เอาเกลือใส่บ่ แต่มันบ่ถืกฝนบ่เป็นหยังดอกนี่เนาะ งามอยู่เนาะ มันเกลี้ยงอ้อยม้อยอยู่นี่ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ยังบ่เสร็จเนาะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะคะ อันนี้ยังบ่ได้ล้างนะคะ เอาดินออกจากขาซื่อๆ นี่อันยังบ่ได้เอาดินออกเลยค่ะ รอสักพักเนาะ อันนี้หมกหยังพี่นาง
อั่ว
โอ้ ไส้อั่ว ไส้อั่วค่ะ อันนี้ มันแกงไก่นะคะ แกงใส่ไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แจ่วเห็ดปวก ฝีมือพี่นางลำเองเลยนะคะ แซ่บๆ นะคะ อันนี้หมก
ปลา
ขี้ปลา
ลาบ
หมกลาบปลา โอ้ ยังอยู่ ของกินบ้านๆ เฮาค่ะ นี่ ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เบิ่งพี่นางลำลาวสิเอาไปล้างก่อนเนาะค่ะ อุ้ย เปิดไฟแล้วนะคะ แต่ก่อนเรายังไม่ได้เปิดนะคะ ตอนนี้พี่นางสิไปล้างก่อนเนาะค่ะ ใส่เกลือบ่พี่นาง บ่ต้องใส่แม่นบ่ ค่ะ ค่ะ นี่กำลังล้าง ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างจักน้ำพี่นาง
สามน้ำเนาะ
สามน้ำ อันนั้นหนึ่งน้ำ อันนี้น้ำที่สอง
บ่ใส่ล้างยากมันบ่เปลี่ยนหลาย
เจ้าสิอุเอาหรือสิเอาใส่ถุง
อุเอา อุแล้วก็
อุแล้วตักใส่ถุงเอาติ เห็ดปวก เห็ดปวกเด้อค่ะ บ้านผู้ใดบ่มีก็ ผู้ใดอยากซั่นดอก ก็บอกเด้อ ก็บอกเด้อ
ขาวดีกว่า
ขาว ถ้าบ่ถืกฝนน่ะดีเนาะ เจ้าว่าบ่
แม่น
ถ้าถืกฝนนี่มันโซะเร็วแหม
โอ้ย ซื้อไปบางหั้นนะ
จั่งที่เฮาไปมื้อนั้นน่ะ
เละเบิด
แม่น มันถืกฝน
ซื้อเห็ดไป มุ่นปันเตะเห็ดเลย
<laughs> มุ่นปันเตะ มุ่นปันเตะเห็ดพี่น้องเอ้ย ฟังเอา มุ่นปันเตะเห็ด นี่เห็ดปวกนะคะ บ้านเฮานี่อากาศหนาวเห็ดก็ยังออกอยู่เนาะค่ะ มันแล้งปานใดก็ยังมีหน่อไม้สดกินอยู่เนาะพี่นางแม่นบ่ ที่ทั้งพี่สุดยอดมากเด้อค่ะ อยู่ใกล้ธรรมชาติ หนาวๆ เย็นๆ แล้ว แต่มื้อนี้อบอ้าวขึ้นแล้วเนาะ เจ้าว่าบ่ ท้องฟ้ามันมืด คือฝนสิตกเนาะ แต่ว่าอยู่ลมว่าฝนตกเนาะค่ะ ตลาดกกกระทอน ของบ่าวไทบ้านว่าฝนตกมื้อนี้
เออ โหติ
แม่น ฝนตก
ตกอยู่บ้านที่นี่
แม่น อันนี้พอละแม่นบ่บัดเนี่ย อันนี้น้ำที่สามแล้วแม่นบ่นี่ ไฟใส่ไปอุเลยแม่นบ่บัดเนี่ย ไปรอพี่นางเราไปอุก่อนค่อยเบิ่งต่อเนาะค่ะ อันนี้เรากำลังอ้อๆๆ นะคะ เพื่อที่จะถนอมอาหารเอาไว้กินนานนะคะ อ้อๆ ให้สุกแล้วค่ะ แล้วเราก็สิเอาใส่ถุงนะคะ เวลาอยากเราค่อยออกมาแกงเนาะค่ะเนาะ ให้เขาอ้อๆ ให้สุกก่อนนะคะ เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง บ้านเฮาเห็ดปวกยังออกอยู่เด้อค่ะ อากาศเย็นแล้วแต่เห็ดปวกยังออกอยู่เนาะ
น้ำเย็นแล้วจะค่อยใส่ได้อะ เย็นแล้วก็ตักใส่ถุง
เย็นใส่ถุง